สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับคลิปนี้อีกแล้วนะคะมื้อนี้กุ้งสิพาพี่น้องมา สัมผัสกับบรรยากาศแบบใดนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ กอตเทนเบิร์กเช่นเดิมเช่นเคยค่ะไปไปมาๆอยู่นี่นะเนาะ กอตเทนเบิร์กนะคะหรือว่าเยสบอยนะคะอยู่สวีเดน นะคะก็ เอ่อตอนนี้เราก็เสางาบๆกันนะคะเพราะว่าหยังมาตีพี่น้อง มองหันกับเซกอินค่ะมันคนละล่ำนะคะที่กุ้งจะไปอัน มันคนละล่ำอีกล่ำนึงอยู่พูนนะคะนั่นคอคอลเลอร์ไลน์นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้อยู่ในห้องนะคะเราเดินทางมาถึงห้องแล้วนะคะ โอ้ย เนาะพี่น้องเนาะกว่าสิเดินทางขึ้นมาฮอดอันรีบเต็มค่ะก็เลยได้ขึ้นอัน ขึ้นอันบันไดมาแล้วค่ะแปด ชั้นที่แปดนะคะ อ่าแต่วันนี้นะคะกุ้งอยู่ที่ห้องมีหน้าต่างนะคะห้องนี้มีหน้าต่างนะคะอันนี้คือห้องนอนนะคะ แล้วก็แนมบอกไปนะคะมองหันจะเป็นโคเลอร์ไลน์นะคะซึ่งเป็น เรืออะมองท่าเรือที่กุ้งไป ไปวังอาทิตย์วังหันนี่แหละเนาะเนาะอาทิตย์นี้เราจะไปที่สวีเดนนะคะ ตอนนี้กะเวลาประมาณ อ่า สิบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ที่จริงแล้วนะ เอาเข่ามาบานนี้ ที่จริงแล้วนะกุ้งนะ ถ้าไปถ้าไปล่ำนั่นเนาะมันจะไปบ่ายสองไว้บ่ายสี่เห็นปะ บ่ายสี่ถึงบ่ายสองแต่ว่าล่ำล่ำนี่จะออกหกโมงค่ะไปหอดถึงเก้าโมงเช้า นะคะ
เวลามิ้นอีกแล้ว
ก็จะใกล้กว่ากันนิดนึงตอนนี้เขาก็กำลังจะกินข้าวค่ะหิวก็เลยได้ห่อเขาหน่อยแม่คือเก่าค่ะพี่น้อง อืม ห่อเขาหน่อยแม่คือเก่า อันนี้คือ หมูย่าง
อืม
อย่าง สั่ง อืม หมูย่าง หมูย่างกับ ยัง อ่ะ ของเขาแม่ข่อย
เดี๋ยวจะไปนอนอีกห้องนึง มากินข้าวเพื่อเพื่อนเด้อ
มามา
หิวข้าว
มันยีบอยจัดการ อ่ะกิน ใส่ละเจลเอามาเจลหน่อยแนวหมิ่นเดียวนะ นะคะ นี่เป็นบริเวณห้องนะคะ
อะไร
เนาะ เป็นเตียงเป็นอย่าง เดี๋ยวนะคะ
โอ๊ะ
มันเหนียนลงได้ป่ะนี่
ได้หมุนนะหมุนอ่ะ
ตัวนี้เนาะ
หมุนหายเป็นมึงเรื่อง
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบื้องเรือ อ่า
เรือเขาลำยังไง
อันนี้เรืออะไรเนี่ย
นี่ตก
เรือหน่อยด้วยนี่ เรือหน่อย นี่อยู่
เดี๋ยวไล่ไปลองซื้อ
นี่ มาจำเปลวค่ะทุกคน จำแจ่วค่ะ มีลามือเศร้าเพื่อเหตุ
เป็นกลุ่มเลย
ด้วยแจ่วเป็นเหตุเหม็นกลุ่มรถ อืม เอาออกสักก้อนอันนี้นะ อันนี้คือถุง
เนี่ยมันปิดเริ่มเริ่มสิเหม็นย่ำนวลเนี่ย
นี่ละ ออกก็กัน คอยไปทางน้ำปลาซะที่มือเศร้าเนี่ย อืม อืม หมู หมูก็อืม มีบักถั่วพูมด้วยพี่น้องอืม เป็นการกินข้าวเทิงเรือนะคะ <laughs> บรรยากาศเบิ่งบรรยากาศไปนำ เดี๋ยวเรือก็ออกแล้วค่ะ
เรือใบครับสลับใบครับ
อืม อันนี้สเตลน่า สเตลน่าไลน์นะคะ ลำหนึ่งลำอ่าของ ลำหนึ่งที่กรุงคีนะมันไปออสโลมันไปนอร์เวย์
คิดว่าลำมันดีกว่า
อืมลำนั้นดีกว่าเนาะ
อืม
ลำนี้
ยังไม่ได้ยางมึง
อืม ลำนี้ไปสวีเดนแต่ว่ายังมันยางเบิ่ง แต่ว่าลำนี้น่ะขึ้นรถทัวร์มาขึ้น อืมนั่นนะข้ามเขาเบิ่งเนี่ย
ไม่สิบบาท หัวขาดลงหัวขาด
อืม
เหนียวเหนียวลง
ลองเห็น เขา อืม อืม นี่ บักทั่ว บักทั่วบ้านเพิ่น บักทั่ว อืม
ช่วยไปแล้ว
อืมเบิ่งแจ่วแม่ข่อยตำ แจ่วปลาแดกพี่น้อง
เรือลำ
เป็นการกินข้าวบนเรือนะคะที่แบบ มีความสุข ให้คอยไปกินขนมปังเขากินว่าเป็น มันมาแล้วเขาไหม อืม อันนี้คือเขาแรง อืม อืมครับเขา อืม กระดูกหมู มีแหนมด้วยนะ
อืม
นี่แหนม
อืม
แหนมกระดูก
ไม่มือสอง
น้ำกระดูกหมูเนี่ยกล มื้ออื่นฮอด มื้ออื่นเช้าค่ะฮอด มันเป็นเรือนอน
อืมจะไม่หาสอง
อยู่ทั้งนี้ อืมยามมื้อเช้ามีอาหารเช้า เพิ่นบ่ได้ซื้ออาหารแลงให้แต่ว่าเพิ่นซื้ออาหารเช้าให้อะ
มันมีข้างหลัง
อืม อาจจะไม่มีเหมือนลำนั้นเนาะ
อืม เออจะว่ายังไปพอร้านอาหารเนี่ย
ตัวนี้ของสวีเดน
อืม
อันนี้ของนอร์เวย์อืม อืมเรือใบ แซ่บพี่น้อง อืม อืม กินกับหมูย่าง อืม แล้วก็กัด กับบักถั่วพูใส่ อันนี้เมืองคิวเหมือนเดิมนะคะ กว่าสิมาฮอดเขาต้องขึ้นรถไฟ ตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงค่ะ มาจากเมืองออสนาบรุกค่ะ แล้วก็มาต่อ ต่อรถไฟอยู่ที่ฮัมบวร์ก ข่อยตกรถไฟ เที่ยวแรก ก็เลยคือขี่เที่ยวใหม่ แต่ก็มาคิวคือเก่าค่ะ อืมเขาสตาร์ทเครื่องแล้ว
บ่
เหมือนสตาร์ทเครื่องแล้ว อืม นี่แหละพี่น้องชีวิต ชีวิตคนมาอยู่ต่างแดน ทุกๆคน บางคนก็วิถีชีวิตแบบนึงแตกต่างกันไป อืม สำหรับกุ้งถือว่าเป็น เป็นสิ่งดีๆในชีวิตค่ะ
คุ้มค่าแล้ว
อืม คุ้มค่ามากๆ มาทำงานนำ นะคะ ได้ตังค์แล้วก็ได้เที่ยว ได้กินได้อยู่ ก็ ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ เราบ่ต้องคิดหยังหลาย ฝากเป็นกำลังใจให้นะเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขออนุญาตไปจ้ำแจ่วต่อให้มันอิ่มซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศ อืม เมืองคิวค่ะ บ๊ายบาย